ครับสวัสดีครับเมื่อนี้พ่อกันเด็กตาหน่อยครับ ออกมาเก็บเห็ดคือเก่าครับมากับยนะกับยพลอีกคือเก่าครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นย่างไป ดอนทั้งหนาก้อนเลยครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ตอนตีห้าครับตอนพระในแจ้งเดินตะดวกกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวจังเบิ่งไม้เลยไม้เลยจนแจ้งเนาะ ใช่ไหม ทั้งไหนพ่อ ทั้งพุ่นบ่ เริ่มห้องอยู่พุ่นละไป
ดอกใหญ่เนาะดอกนี้ก็ได้
ตะไคร้ไงครับ
มันงาม มองมันงามมันกระดอกไง
อืม
พี่พี่ให้ไงคักเกี่ย
อ่า
อันนี้ของแท้ครับวันนี้
พญานาคเห็นของแท้แล้วบัดนี้
เนี่ยไงคัก เพื่อนไงคักบ่
พี่ แห้งไงครับ
ขนาดดอกได้นี่ มึงนะโอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยดึงซอยกันเด้อ พ่นน่ะ นี่จุ่มกันนี่ไงจุ่มนี่ก็ได้
จุ่มกับจุ่มใหญ่ครับ
โอ้เจ็บน้ำจักดอกเนี่ย
เจ็บแม่ จุ่มมัน
พูดอ่ะ นี่จุ่มนี้แม่
ยังไงคักจุ่มมัน
นี่จุ่มหลังเขียวๆเลยครับ
พี่น้องเห็นบ่นี่
อันนี้ก็จุ่มครับ
ไหนอยู่ไสแน่
นี่จุ่มนี่มานี่จุ่ม
เก็บเอากันนะจูบมัน
นี่เด้ เอาแม่ เอ้ย
ดอกนี้คักเนาะ
ไข่ใหญ่ครับ
ปนอิ่มเลยว่ะดอกนี้
งาม งามครับ
ครับพ่อ
นี่เดี๋ยวจุ่มหนึ่งกันเลย
ดอกนี้
อ่ะเอาบานนี่ เขาย่างบานนี่
โพดนี่คือสีเขียวครับ
โอ้ยเบย
งั้นข่อยบายโซ่เหมือนกันนะ
ขากระไง ขากระไงครับนี่
<laughs>
ดมมาครับ
ปนอิ่มเลยเนาะดอกเดียวเนาะ
ดอกงามครับแต่ ได้แตะรุ่นนี่หลายๆดอกแน่ไข่เนาะมือนี่
ได้ได้ได้
ไปหาอีกครับ
ไป
มานปานเนี่ยมันเริ่มมานแล้วเด้
ไปหาน้ำกันไปวันนี้
เออมันพ่นบุกขี้ดินนี่ก็มีพ่น
เฮ็ดหลายต้น
จักดอกละพออยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอก
หกดอกครับ
คนหนึ่ง
เก็บเก็บเก็บ
จุ่มเดียวปนหนึ่งแมนแมนบ่นี่
แมนบ่
เห็นอยู่บ่ครับ
แมนครับดี
โอ้ นั่นเดี๋ยวกำลังขึ้นไม่ขนาด
ดอกหน่อยมันครับ พี่ครับมาทางพี่ห้าดอกครับ
ดอกใหญ่ๆหนาๆ
อือ
พอดีงาม
มันเนี่ยดอกเห็ดไหม ออกละลาก็งามเนาะเห็ดนี่เนาะ
งามฝนตกให้มัน
ฝนดี
มันเดือนได้แล้วอย่างนี้
ฝนดี
ฝนดีย่ำละละ
เดือนสิบเอ็ดไปอย่างนี้
แมน
อืม เห็ดออกยามเดือนสิบเอ็ดดอกยังงามปานเดือนห้าเดือนหก
ฝนก็ดี
ฝนดีลากลามันละออกเห็ด
ไปหาอีกครับ
ย่างน้ำกันไปอีกเด้อพี่น้องเอ้ยหา ซอยยายพ่นเด้อ
หาซอยที่เก็บซอยพร้อม
เก็บซอยกันพร้อม
โอ้พี่ดอกนี่ก็แห้งไงครับ โอ้นะ นี่ครับบ่พี่น้องเอ้ย นี่อยู่พี่ก็มีอีก
พี่แม่ให้จุ่มกันได้แม่
เออนี่เหมือนมันสามสี่ผู้ตัวนั้นจะหันก็มีอีก
จุ่มกันสี่ดอกครับ
เก็บมาเก็บมาตาตา
นี่ นั่นเด้อันนี้
อืมสี่ดอก
นี่เด้
เก็บมันสักดอกนี่
เก็บแม่
หลีไต อุ้มยังอันนี้
ดอกใหญ่เด้
อุ้มติ้วบ่
อุ้มติ้วไอ้ติ้ว
นี่บ่นี่ ไม่แม่นเด้
เห็ดขาวดินอันนี้
บ่แม่นก็บ่เอา เอาแต่แม่น
เอาแต่เอาแต่เห็ดตะไคร้ครับ
ปลาไปอีกบาท
บ่มัน
สิแจ้งแล้วครับ กำลังสิแจ้งครับ
เด้อเก็บเห็ดน้ำกันเด้อ ฮอกกระบานเนาะ อันนี้ล่ะดอกหน่อยนี่
เดี๋ยวเก็บเอาดอกดอกน้อยนะ บานงามอยู่เนาะ
บานเมื่อคืนนี่
อืม เรื่องบ้านมันมาจ้ะ
นี่เก็บเห็ดหมันได้มั้ง
สิคอน เต็มตาแล้วครับ คอนสิเต็มแล้ว บูปลายามคืนนะครับมาบูปลายามคืนน้ำกัน
ย่างน้ำกันโดนเติบอยู่เด้ ทั้งฟอกมองนี่ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีกันตอนเช้า บ่ทันได้แกงคักปานใดจะอ่อนเห็ดโพ่นนี่คักนี่ ออกอ้อมโพ่นเลยว่ะ
เกิดอ้อมโพ่นอยู่ครับ
มาเด้อเก็บน้ำกันเด้อบัดนี้
ผู้เดียวอะไรกับแม่นไหม
ใส่อยู่ใส่
น่าเอาดอกนั้นก่อนนะ
ดอกไม้ดอกนี้ของ
ดอกจูมนี่นะ ผู้เดียวพ่อไปลัดเบื้องทางบนพ่อ อ้อมโพ่นอยู่
เก็บซอยข่อยเด้อพ่อใหญ่น่ะ
เก็บเลย อ้อมมารับบังซื่อ
<laughs>
แม่นอยู่บ่อันดอกนี้
เอาเรื่องใดสิบ่แม่นพ่อนะ
โอ้แม่นอีหลี เบ้ยคักแท้ เห็นพ่อจะซื้อเรื่อยๆนะแม่หมันจังซี่แม่
เอามันอยู่ดอก
ออกมาทางพี่ครับ
โอ้อ้อมมาพี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
สี่
ไปทางพุ่นครับ
ห้าดอกนี่ ดอกนี้
ปลอมเลย มันเป็นแม่พันดาป่ะ
เห็ด ดอกนี้ แปดดอก เก้าดอก สิบดอกเลย
โคตรนี่สิบป่ะแม่
สิบดอก นับถึงอีกนี่ยัง
เห็ดขาวดิน
ไปอีกไปอีกอันหนึ่ง
สิบก็
มันหมดเลย
เด้ดอกนี้ให้ไงเอามาใส่เดี๋ยวใส่ตา ใส่กับตาครับ อีกสี่ดอกครับ ดอกจูมก็เอาครับ สี่ดอก ปาตีนเอากันครับ นี่พ้น แจ้งแล้วยังเรายังว่าในปิดไฟโมแบตอยู่ครับ คนนั้นแจ้งเลย
เห็นแล้วเด้ มากะเห็นโลดเด้เห็ดนี่ อ้าว ดอกมันบานแล้วเนาะ
พ่นนี่บานแล้วครับ
สองดอก สามดอก สี่ดอกนี่โอ้ยเป็นใหญ่พ้นเลยว่ะอันนี้ สองบ่อยู่นี่ ไข่หน่อยมันก็ยังอยู่ต้น เอาคือพอดอกง่ายจ้ะ
นี่เด้ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง นี่
ข้างหลังบนแมนบ่ครับ
นี่บ่ บ่แม่นโอ้ยอันนี้บ่ โอ้แม่นอยู่เว้ยนี่ นี่ ดอกพอดีงามรุ่นไหนกัน
มาสามคนคือเก่าครับ หันได้แม่ดอกหนึ่ง
เอาไหม
ได้ละ
เด้
เฮ็ดจังเลยก็มาอยู่หลีคักแท้
หาหลีอยู่ นี่ โอ้มันสองสามคนตัวจุ่มกันอยู่นี่ ขันมันบ้านนี่โอ้ยแม่มันซ่อนตัว
ดอกจูมบ่พอ
นี่ดิ ขันมันบ้านขึ้นนี่เด้อโธ่ นี่ดินี่ดิ พูดนั่นอันหนึ่งเลย
ถ้าบานที่เต็มโพนเนี่ย
โอ้ยเต็มเลยขันบ้านขึ้นมานี่ ท่านในบ้านอยู่
พี่พี่บ่หนึ่ง
เอาไปก่อนครับ พอดีงามเลยซ้ำนี่เลย
พอดีงามเลย
พอดีแกงกิน
อันนี้ดอกนั่นก็ใหญ่พองามอยู่
นี่เด็จุ่มนี่จุ่ม
อืมค่อยเอาดอก
ดอกใหญ่
อ่าอร่อย
เห็ดสิเศร้าเกิดมันขาสั่นตะกอกตะแกกเนาะ
นี่ มันบ่ทันได้ยาวบ่ทันใหญ่
แม่นบ่
แมนมันใหญ่ขึ้นมามันก็บานขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา โอ้น่ะ
โคนนี่ครับ ออกมาสวยครับ
อืม ไปโค่นมาอีกบาท นี่นี่ นี่
โอ้หัวกระสูบเนาะ
แน่ จุ่มดอกเห็ด โอ้เห็ดพ่องขึ้นโค่นนี่
ขึ้นหลังหมู่โคนนี่
อืม อืม
เอาพกดอกน้อยมันไว้จะเก็บดอกใหญ่มัน
ดอกนี้ เบ้ยฟังเสียงขาด
<laughs>
พวก
เจ้าพ่อกับเจ้าเก็บ
อืม
ดอกน้อยมันอันนี้ก็ดอกน้อยมัน
ขาใหญ่โพดนี่
อืม อืม เบ้ย
โอ้อันนี้มันคือดอกใหญ่
คันบานก็สีงามคือกันครับอันนี้
บ้านก็สิใหญ่
ทั้งนั้นก็แม่นบ่แม่
อืมอืม จูมมันเขาก็ขึ้น ได้จักดอก
ได้ห้า
โพดนี่ขึ้นลาก็มู
อืม
ไปไปอีก คน มาสิ เล่นของไทยไหมล่ะ
วางถุงพายแล้ววางลืมเลย
เฮ็ดขาวดินก็อันนี้ปะ ย่างน้ำกันไปอีก
เอาเบิ่งนะอย่าพ้นครับ กลางสิไวเมื่อแล้ว มึงแน่ดอกนี่แม่ มึงเนี่ยครับดอกนี้
<laughs>
มึงเนี่ยสองดอกนี่ไหมครับ
บ่ปนเลย
บักไงนี่
<laughs>
ต้องนี่บบบบปนดอกนี่เลยมาอัน น้อยๆนะครับเห็ดอันนี้
สิแกง
อันนี้เหลือเลือก
มีหอดเถียงก็สิแกงสู่พี่น้องกิน
เหลือเพื่อนเลือก กลับเมื่อนี่สิเอาดอกน้อยๆจังสิเอาดอกกัน กี่มันนี่ครับ
ดอกน้อยๆจั่งซี้มันแซ่บนะ
อืม ก็เมื่อ
ไป
ย่างเมื่อ เมื่อกินแกงเห็ดน้ำกันครับ
แกงอยู่เถียงนานี่ล่ะ
มึงเนี่ย ดอกบางไงหนึ่ง ใส่มีดอกไดโซ่อยู่บ่เอามาโซ่ด้วยดอกไดงามอยู่บ่ โซ่เห็ดอ่ะ ใส่กระเต้าน้ำเนี่ย
เท่านี้แหล้วอันโซ่ก็ได้
อ่ะ ใส่กระต่ายแม่ไปด้วยนี่ ได้มาอยู่เจียนะได้บ่
นั่นแหล้ว
มึงเนี่ยครับ
อันโซ่เด้นี่
บางไงหนึ่งไป กลับเมื่อเที่ยงครับ
มักบ่ล่ะพี่ดอง มักอันยายพ่นเก็บเห็ดกับลูกบ่ล่ะ กับพญานะ อันมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
นี่ครับ ครับ
กดติดตามให้พร้อม
กดไลค์กดแชร์แล้วไปกินแกงเห็ดน้ำกันครับวันนี้ป่ะเมื่
เออ กินแกงเห็ดนำกันเด้อวันนี้เด้อ
อย่างเมื่อเที่ยงครับ
<laughs>
เอาดอกจังสีครับแกง
แกงกินกับข้าวง่าย
อันนั้นเอาไปตลาดครับ
ดอกน้อยๆแกงกินกับข้าวเช้าแกงสู้พี่น้องกินกับข้าวเช้าเลยไปเก็บมาน้ำกันนี่ มาเด้อล่างเฮ็ดซอยกันเด้อวันนี้
นี่แหละแนวมันแซ่บนะ แนวมันแซ่บอันนี้ดอกน้อยๆนี่ล่ะ
แกงใส่ผักอีตูเนาะหอมหอม
ล้างเห็ดสักก่อนครับ
แกงเห็ดใส่ใบมะขามอ่อน
เห็ดดินใส่เห็ดตะไคร้หน่อยครับ อันนี้เราเห็ดบ่วงหนูว่าซั่นว่า
เห็ดบ่วงหนูอันนี้ หนูกัดเขาว่าสันว่า
เอาไปใส่อัน
ใส่หนูกัดเขา
ที่นู่นกับเขา ถาข้าวหนึ่งครับ ถาหมอฟดทุกคน
คนก็ไม่กิดหมอ หมอเริ่มสดแล้ว
ป้องอันนี้ได้แล้ว
ทาจะข้าวครับ
เอาของปีใส่
ข้าวเดียวกับซุปนี่นะพ่อ
แมนบ่โดน
สุกแล้วพ่อ
ลุกแล้ว แกงตึกแต่ลูกอ่อนๆมันมือนี่
ใส่พริกหน่วยพร้อม
แซ่บ
ถ้วยนี่มัน
พอ
พร้อมนะครับ มาแม่ข้างในล่ะ
มาเด้อมาเด้อ
มาได้ครับ
ตอนก่อนให้สดก่อน
ได้เสือเหลืองทั้งสองคนแท้ <laughs> ข้าวเหนียวห่อนๆกับแกงเห็ดห่อนๆครับ
แกงเห็ดเป็นตาแซ่บบ่มาเด้อกินน้ำกัน
ชุดนี้ดอกน้อยๆครับ แซ่บบ่แม่
แซ่บขนาด
อืมแซ่บหวาน
มันหวานเนาะดอกน้อยๆมัน
ครับ ครับ
อย่างเห็ดหน่อยหวานดี
ใส่นอ ถ้วยนี้ดอกน้อยหลายครับ
ตรงที่เขาเจ้าเมารถเมาเรือมาเก็บกระดอดมันแซ่บปานนี้ตัวนี้
โดนๆเทื่อได้แกงกินครับ
อืมแซ่บ
ปีนี้ได้กินแกงเห็ดอยู่เมื่อปี <laughs> มันออกดุ
ทางนี้ก็ถ่ายคลิปไปนำกินไปนำครับ ทางหลังกล้อง เดี๋ยวกินข้าวสักก่อนนะครับ ขออยากกินข้าวครับ ครับหลังจากกินข้าวแล้ว เนี่ยนะก็สิปล่อยควายไปเลี้ยงครับในพ้นเพิ่นก็ลงเมื่อขายเห็ดครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ไปเก็บเห็ดนำกัน จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่แล้ว <laughs> สมุนนี่นะครับ จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คันมากับกดไลค์ให้เด้อครับกดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้นำครับกดติดตามให้พร้อมครับ เนาะ เนาะ <laughs> ครับ ไป จังพ้อกันมื้อหน้าครับ